หัวฉีดเดิม L15A เปลี่ยนกรองครับผม นี่สั่งซื้อมาจาก Lazada 4 ตัวนี้ กรองเดิมโรงงานเลยนะครับกรองเดิม original ครับไม่ใช่กรองเลส ที่ขายกันอยู่ อันนี้ซื้อมาตกตัวละ40 บาท4 ตัว 160นะครับ งานโอเคนะครับงานดีงานเหมือนใหม่งานเหมือนโรงงานเลยครับ อันนี้หัวฉีดนะครับ อันนี้ L15 ใน City ใน Jazz นะครับตัวแรก ตัว2ตัว3ใช้เหมือนหมดหัวแบบเดียวกันนะครับ นี่ถอดกรองออกไปแล้วถอดหมดแล้ว กรองนี้คือรูใน6มิลนะครับแล้วก็ขอบนอกนี่10มิล มันก็ตรงตามนี้เป๊ะลองใส่แล้วเข้ากันได้นะครับ นี่ครับ เหลือแค่ว่ากดลงไปแล้วล็อก เดี๋ยววัดขนาดให้ดูเลยก็ได้ ครับ เดี๋ยวนะ ส่วนที่กว้างที่สุดประมาณ 5.5 มิล 6 ตีก็6มิลนะครับ นี่มันวัดไม่ค่อยตรง แล้วปาก 10 มิลนะครับ ซูมให้ดูใกล้ๆ มันไม่มีคนทำคลิปนะครับที่ว่าเปลี่ยนกรองเนี้ย อาจจะได้รู้ว่า เปลี่ยนกันได้ไม่ได้เปลี่ยนยากไม่ได้ต้องถึงมือช่างใครก็เปลี่ยนได้ ครับ อันนี้คลิปปัจจุบันเลยนะครับ ราคา E20 อยู่ที่ 15 บาท 84 สตางค์นะครับ ของเดิมผมใส่ R18 อยู่เป็นของ Civic เติมได้เฉพาะ E20 กับ E85 ตอนเนี้ย E85 E20 ราคาห่างกัน 3-40 ตังค์ นะครับ แล้วรถผมเป็น LPG ด้วย ก็คือ ก็จะใส่หัวฉีดเดิมถอดหัว R18 ออกนะครับ หัวฉีดเดิม ใช้น้ำมันได้หลากหลายกว่า E20 ก็ถูกกว่า อันนี้เอาไว้สตาร์ทนะครับ เพราะรถผมวิ่งแก๊สอยู่ โอเคครับผม จบครับ